จับได้ไหมฆ่าทิ้งเหรอคนนั้นเป็นอะไรเขาก็ยังโง่อยู่ดิปล่อยให้มันมาเล่นงานอีกปล่อยให้มันมากัดอีกปล่อยให้มันมา รัดอีก ยิ่งจะกัดไปเรื่อยๆเลย จับได้แล้วฆ่าทิ้งเลย เพราะว่าคิดอันหนึ่งเป็นธรรมชาติเนี่ยคิดอันหนึ่งไม่เป็นธรรมชาติเนี่ย คิดธรรมชาติเป็นหน้าที่การงานที่จะทำการทำงานทำนู้นทำนี่วางแผนเนี่ยเป็นธรรมชาติในการคิดไอ้คิดแบบหนึ่งมันคิดปรุงแต่งคิดเรื่อยเปื่อยไปเลยนะ คิดแล้วปรุงมันแต่งบางทีดีใจบางทีเสียใจโกรธคนนู้นโกรธคนนี้บางทีคิดอยากจะไปอิจฉาคนนู้นอิจฉาคนนี้ไปว่าคนนู้นด่าคนนี้ตีคนนู้นโอ้นั่นนะว่าอันนั้นมันปรุงมันแต่งนะเป็นอวิชชาคิดด้วยอวิชชา คิดด้วยโมหะคิดด้วย การไม่รู้ตัว บางทีได้ยินอะไรมา แสดงความไม่พอใจแสดงอะไรออกมาในทาง ร่างกายหรือในทางตาทางหูแล้วแต่เนี่ยมันปรุงมันแต่งกันนั่นนะ ที่เราทำให้มีสติตัวนี้มันจะไปทำลายตัวนั้นนะ ไม่ให้ปรุงไม่ให้แต่ง หยุดปรุงไม่ปรุง หยุดปรุงแล้วเป็นอะไรน่ะเป็น สังขารวิสังขารเนี่ยมันเนี่ย สังขารคือการปรุงวิสังขารคือการไม่ปรุง ทำไงมันจะพ้นไปมันจึงจะหมดไปเนี่ยไม่มีปรุงไม่มีแต่งเอ๊ะคนเราไม่มีปรุงไม่แต่งนี่จะเป็นยังไงกินได้ไม่กินได้นอนได้ไม่นอนได้พูดได้ไม่พูดได้ ถ้าจะหัวก็หัวได้ ทำการทำงานก็ทำได้เนี่ยไม่ปรุงไม่แต่งทำแบบไม่ปรุงไม่แต่ง ทำตามหน้าที่เด้ ทำโดยสติเนี่ยอาตมาว่าจะหยุดเมื่อกี้แล้วก็พูดต่ออีกแล้วคำพูดมันมาบึ๊บเข้ามาเลยนะ มันได้อีกก็เลยยาวไปอีกแล้วก็จบแน่ตอนนี้จบไปก่อนตอนนี้ยกมือ มีแต่พูดบับบับไม่ยกมือสักทีเนี่ยยังไงเนี่ยวะให้แต่คนอื่นยกเนี่ยเอาเปรียบคนอื่นเนี่ยทุกอีกละใช่ไหม คนมามีแต่พูดคนอื่นยกมันก็เหนื่อยที่คนยกตัวเองไม่ยกมีแต่พูด <laughs> อาตมาก็จะจบแล้วป่ะนี่แล้วก็ค่อยๆพูดไปเรื่อยๆนะเป็นขั้นเป็นตอนให้คนอื่นพูดบ้าง จะจบแล้วก็ยกมือแล้วก็ ใครจะนั่งยกเดียวตลอดก็ได้เปลี่ยนอยู่ในท่านั่งนะทั้งไปถึง 18:15 น.ก็ได้ไม่เป็นไร แต่ไม่ได้บังคับนะโอ้ท่านทำไมมาตั้งเงื่อนไขหนักแบบนี้โยมจะไหวหรือจะไม่ไปซะเลยเถอะเอ้า ถ้าไปเลยก็ไปจะต้องตั้งสติให้มันดีถ้าจะไปวันนี้แล้ววันหลวงพ่อไปแล้วก็ไปกับหลวงพ่อ10 กี่ปีแล้วเนี่ย15 16 ปีแล้วเนี่ยไปก็ไปเถอะหลวงพ่อท่านก็ไปแล้วก็ไปฮะไปตอนนี้แล้วท่านมันจะไปได้รักษาสติดีๆประคองสติดีๆไปเลยแต่ว่าหูวันนี้หูไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่หูยังไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่เพราะว่าลมมันเข้าหนัก <laughs> ไม่ได้มรสุมไม่ได้ไต้ฝุ่นนะ เกือบมาไม่ได้นะมา มันโชคดีตอนตี 5 จะมาหา6 โมงในอากาศมันนั่นเลยดีเลยได้มาเห็นว่าทางวัดสนามในนี่เจอโอ้ยหลวงพ่อหลวงพี่ครูบาไปบิณฑบาตเจอศึกเลยไม่ได้ตั้งตัวนี่แบบนี้สิเนี่ย ตีหลังโดยที่ไม่ได้ตั้งตัวแบบนี้ ด่าอยู่นิ่งๆนี่ไม่มีเรื่องเวลาหาเรื่องมาด่ากันมาว่ากันในฝนเนี่ยมาล่อตรงนี้พอมาจริงแล้วแดดแจ๋วเนี่ยนะพอมาถึงบ่าย3 โมง2 โมงกว่านี่แดดแจ๋วเลยเมื่อกี้เนี่ย เลิกดีเหลือเกินนั่นนะมาใหม่ <laughs> ที่ไต้หวันเขาว่ามันจะมีมรสุมมีไต้ฝุ่นเข้ามา วันนี้แหละจะหนัก อาตมาก็เลยหนีมาก่อน มันเกิดที่ทะเลที่ใกล้ๆไต้หวันน่ะแต่ไม่เข้าว่าจะไม่เข้ามันจะไปที่อื่นจะไปญี่ปุ่นหรือไปเกาหลีหรือไปอะไรพวกนี้ เจอหนักเหมือนกันนะพวกเกาหลีพวกญี่ปุ่นปีนี้ไต้หวันก็เหมือนกันอันตรายเหมือนกันนะ วาตภัย อุทกภัย อัคคีภัย ไฟสามกองเนี่ยไฟโลภะไฟโทสะไฟโมหะเนี่ยถ้าไฟภายในเนี่ยแหละ ไฟภายนอกก็วาตภัย อัคคีภัย โจรภัยก็มีอีกไหมโจร เนี่ยดินน้ำลมไฟถ้ามันมากไปก็ไม่ดีต้องให้พอดีมัชฌิมาปฏิปทานั่งก็เหมือนกันนะจะนั่งมากจะเบียดเบียนจะทรมานนะ เฮ้เอาเต็มที่ไปวันนี้ก็ไม่เป็นไรเราทรมานหน่อย ปีหนึ่งมันมีอยู่12 เดือน12 เดือนเป็น1 ปี ปีหนึ่งมี365 5 วันมานั่งวันเดียวแค่นี้เองแค่2 ชั่วโมงไม่ได้ให้มันตายนี่ตายก็มันตายซะ <laughs> มันตายยากถ้ามันจะตายมันตาย <laughs> นะ ให้กำลังใจนี่เป็นไง มันไม่ไปหรอกถ้าไม่ถึงข่าวไม่ไปก็ไม่ไป เกือบมาไม่ได้แต่มาก็หายใจกลางคืนนอนหลับแต่ก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันโทรมาบอกนะเมื่อวานเนี่ย โทรมาหาโยม2 คน 3 คนคนสุดท้ายเนี่ยจมน้ำไปเลยหมดไปเลยไม่รู้ว่ามันสตางค์หมดหรือแบตมันหมดหรือว่า อะไรหมดก็ไม่รู้ว่าจะต่ออีกก็เลยไม่ต่อเป็นปริศนาไว้แค่นี้แหละถ้าถามจะตอบว่ายังไงเมื่อวานเนี่ย พูดยังไม่จบเลยว่าจะพูดให้มันสะอาดสะอาดเลยบางทีเผื่อไม่ได้มาก็จะหน้าไม่แตกเพื่อกลับมาเนี่ยท่านหาทางออกทางรอดอย่างนี้ <laughs> ก็เลยไม่ต่อละพอแค่นั้นฝากไว้เป็นปริศนามา นี่มาได้ก็ยังแสดงว่ายังได้มาเห็นวัดสนามในเห็น พระเจ้าพระสงฆ์หลวงพ่อหลวงพี่เห็นญาติเห็นโยม นุ่งขาวห่มขาวมา ก็ไม่มากแล้วเราไม่เอาปริมาณเอาคุณภาพนะ ไม่ต้องเอาเป็นล้านล้านไม่ต้องเอาเป็นอะไรหรอก เอาคุณภาพ หลวงพ่อเทียนท่านก็เคยบอกว่า1,000 คนเอาคนหนึ่ง100 คนเอาคนหนึ่งก็ยังดีคนจริงนะ ถ้า1,000 คนคนไม่จริงไม่ได้สักคนเดียว 100 คนก็ไม่ได้สักคนเดียวคนไม่จริง แต่ถ้าคนจริงอ่ะ คนเดียวก็ดีกว่าคนพันคนดีกว่าคน100 คนดิเอาคนจริงทำไมดีอ่ะคนเดียวดีกว่าคนพันคนยังไงอ้าวของจริงมันก็ดีเนี่ย ของไม่จริงจะมีเท่าไหร่มันก็ไม่ดีเงินปลอมเลยไหมเงินเฟ้อเงินปลอมเงินไม่ได้มันจะดีได้ยังไงอ่ะ เอาไปให้ใครใครก็จะเอาเงินปลอมเงินไม่จริงไหมถือไปที่ไหนใครก็รู้แล้วไปซื้ออะไรกินเขาก็ โยนทิ้งเลยเผาไฟเลย แต่ของจริงนี่มัน น้อยๆก็ยังดี ยารากเดียว เม็ดเดียวต้นไม้ต้นเดียวใบเดียวกิ่งเดียวยอดเดียว รักษาโรคได้ หายหมด เป้งเลยเนี่ย ขนาดนั้นเนี่ยเอ้าขนาดนั้นแล้วสตินี่ ขึ้นต้นก็สติท่ามกลางก็สติ สุดท้ายก็สติตายก็สติเนี่ยมันก็หมดแค่สติแค่นั้นเอง แต่พูดเรื่องสติเนี่ยมันไม่จบ แต่ถ้าพูดให้จบมันก็จบ ถ้ามีสติมันก็จบมันได้จะมาพูดถ้าไม่มีสติมันก็ไม่จบเหมือนกันไหมแก้เท่าไหร่มันยิ่งแก้ แก้เท่าไหร่มันยิ่งประท้วงใหญ่เลยบางทีแก้ มันก็ไม่แก้เลยเอาละตอนนี้จบแล้วตอนนี้ ไม่จบหรอกหยุดยังจะได้พูดต่ออีกหลายอยู่ก็ยกมือไปก่อน เดินก็เดินปกติเดินธรรมดาเดินสบายสบาย ถ้าสุดทางเดินเราหยุดก็รู้ว่าหยุดเราจะหมุนเราจะกลับก็รู้ว่ากลับ กลับซ้ายกลับขวาหมุนซ้ายหมุนขวาก็ให้รู้นั่นเอง ถ้าสุดทางเดินเราจะหยุดก็รู้ว่าหยุดนะถ้าเราไม่หยุดเราจะหมุนเลยกลับเลยก็ได้ก็ไม่เป็นไรฮะ บางคนบอกว่าเนี่ยถ้าหมุนเลยกลับเลยถ้าไม่บอกว่าหมุนว่ากลับเนี่ยมันไม่รู้อ่ะนะ มันไม่รู้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวทำไปทำไปเดี๋ยวมันจะรู้เองไหมตัวรู้มันจะเกิดเองไหม ธรรมชาติของตัวรู้ธรรมชาติของพุทธะธรรมชาติ ของสตินี่มันจะเกิดเอง บางคนอยากรู้นี่ถ้าอย่างนั้นมันไม่มีสติมันไม่รู้นี่เนี่ย ว่าอีกอะ ว่าไปว่ามามันก็เลยจะเป็นการบริกรรมเป็นการ นับเป็นการ นึกคิดไป เวลาเดินนี่ก็ไม่ต้องนับ กี่ก้าวก็ได้ ทางเดินจงกรมเราก็ไม่กำหนดว่า15 ก้าว 30 ก้าว 35เท่าไหร่ก็ไม่ต้องไปกำหนดมัน เอาพอดีพอดีถ้ายาวเกินมันก็ไปรบกวนคนอื่นเดินคนเดียวไม่ให้คนอื่นเดิน ต้องเอาพอดีพอดีกี่ก้าวก็ได้ไม่ต้องนับ